จีนกำลังพยายามผลักดันตัวเองขึ้นเป็นศูนย์กลางทองคำโลกค่ะ โดยที่ธนาคารกลางจีนนะคะกำลังพยายามพูดคุยชักชวนประเทศเพื่อนบ้าน ให้มีการฝากทองคำสำรองไว้ที่จีน ผ่านการซื้อขายตลาดทองเซี่ยงไฮ้ค่ะ เป้าหมายในครั้งนี้ก็คือเพื่อที่จะเพิ่มอิทธิพลในตลาดการเงิน ลดในส่วนของการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์ ลดการพึ่งพาตลาดตะวันตกนะคะ ราคาทองคำพุ่งขึ้นต่อเนื่อง พุ่งขึ้นเฉียดระดับ 3,800 เหรียญทันทีที่มีข่าวนี้ออกมานะคะ นักวิเคราะห์ในตลาดบางรายถึงขั้นมองว่าหากประเทศอื่นๆเนี่ยเริ่มมีการโยกย้ายค่ะสินทรัพย์สำรอง เพียงเล็กน้อยออกจากตลาดพันธบัตรของสหรัฐตามทิศทางของจีนเนี่ยนะคะ ราคาทองคำอาจจะพุ่งขึ้นได้ถึง 5,000 เหรียญเลยค่ะ